แม่ขวัญอุษามณีขอพูดบ้าง ลั่นใครจะให้คนกินข้าวชามเดียวกับหมา ไม่ใช่โรคจิต ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมาก หลังแม่บ้านได้ออกมาแฉว่ารับจ้างดูแลเลี้ยงสุนัขบ้านดาราดัง แต่ต้องทำทุกอย่างไม่ได้นอน ได้กินข้าวชามเดียวกับหมา กระทั่งนางเอกสาวขวัญอุษามณีได้ออกมายอมรับและเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง ราวกับหนังคนละม้วนเลยทีเดียว พร้อมกับนำกล้องวงจรปิดในบ้านมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่แม่บ้านออกมาแฉนั้นไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะเรื่องให้กินข้าวชามเดียวกับหมา จากนั้นก็มีการตอบโต้กันไปมาผ่านสื่อต่างๆ โดยล่าสุดแม่แอ๊ว ปราณี คุณแม่ของขวัญอุษามณี ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทุบโต๊ะข่าวช่องอมรินทร์ ใครมันจะทำ มันผิดธรรมชาติไปหรือเปล่า เป็นเราจะหยิบชามหมามากินข้าวไหม หรือถ้าคนเอาชามข้าวหมาไปให้คนกินได้ขนาดนั้น คงเป็นโรคจิตหรือเปล่า เรื่องนอนชั่วโมงเดียวนั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เขาจะพูดอะไรก็สามารถพูดได้ เขาสามารถเสริมเติมแต่งให้เป็นข่าวอะไรก็ได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ